สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับช่องเจ๊ต้อยพาเพลินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้เจ๊ต้อยก็สิพาพี่พาน้องมากิน มื้อนี้เจ๊ต้อยคิดอยากกินผัดกะเพราอะจ้ะ ผัดกะเพราเนื้อเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เจ๊ต้อยผัดมาแล้วค่ะ เด้อ จับบ่ถนัด ผัดกะเพราเนื้อจ้ะพี่น้อง นึกอยากจ้ะ ผัดกะเพราเนื้อเผ็ดๆ เนาะจ้ะ ไข่ดาว แล้วก็มีไข่ดาว ได้ไข่ดาวสองใบจ้ะ ไข่ดาวเจ๊ต้อยจะบ่มักสุกเด้อค่ะเด้อ บ่มักสุกแฮงเนาะจ้ะเนาะ ผัดกะเพราไข่ดาว ตาแซ่บบ่จ้ะ ลงมือกันเลยเนาะจ้ะเนาะ หิวแล้วค่ะ มา แต่แครอทมาแกล้มเนาะจ้ะเนาะ เผื่ออยาก เพราะว่าผัดกะเพรามันก็บ่ต้องใส่ผักอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เผื่อหิว กินข้าวกันละบ่จ้ะ มา ถ้าไผบ่ทันได้กินข้าว มาแซ่บๆ นำกันกับเจ๊ต้อยค่ะ หิวข้าวค่ะมื้อนี้ แล้วก็คิดอยากเป็นผัดกะเพราจั่งซี้ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ขอขยับนิดนึง เหมือนมันบ่ลงโตจั่งใดดอก ข้าวหอมมะลิศรีสะเกษเด้อจ้ะเด้อ ข้าวหอมมะลิศรีสะเกษกันเลยเนาะจ้ะเนาะ หิวข้าวจ้ะ ผัดกะเพราเผ็ดๆ จ้ะ นึกอยาก ไข่ดาว ดาวบ่สุกเนาะจ้ะเนาะ ดาวไม่สุก มักแฮงค่ะ ดาวบ่สุก อากาศร้อนคักจ้ะ ร้อนขึ้นนับมื้อ กะกราบขอโทษคนที่บ่กินเนื้อนำเด้อจ้ะเด้อ ของแซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มักอะจ้ะ บ่ได้กินผัดกะเพราเนื้อด้นแล้วจ้ะ แซ่บ เนื้อเจ๊ต้อยใส่เป็นเนื้อสับด้วยจ้ะ มันคอย ยำง่าย สงกรานต์นะจ๊ะ สุดยอดเลยจ้ะ ฮ้อนจ้ะ แถวรังสิตเริ่มเงียบแล้วจ้ะ คนเริ่มกลับบ้านหลายแล้วค่ะ กินข้าว อัดคลิปมื้อนี้กล้องตัดไป2เทื่อ3เทื่อจ้ะ ผัดกะเพราเนื้อเผ็ดๆ เข้าท่า สมอยาก เจ๊ต้อยบ่ค่อยมักอาหาร ผัดๆทอดๆปานใดจ้ะแต่ด้นๆกินเทื่อ ก็แซ่บอยู่จ้ะ คิดอยากเลยล่ะค่ะผัดกะเพราเนื้อบ่ได้กินด้นล่ะ เยิ้มๆจ้ะ ไข่ดาวเยิ้มๆ ฟินจ้ะ มีคอมเมนต์หนึ่ง พี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดลาบเทาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นกินลาบเทาให้เบิ่งแหน่โอ้เจ๊ต้อยอยากอยากค่ะ แต่ว่ามันหายาก ในกรุงเทพมันบ่คือต่างจังหวัดเนาะจ้ะเนาะ อยากเจ๊ต้อยเป็นคนมักกินลาบเทา ลาบแต่บัก หั่นบักเขือคืนใส่ หัวบักหอย ถั่ว หั่นข่าอ่อนใส่แหน่สูตรเจ๊ต้อยเด้ แซ่บค่ะสดได้เป็นของหวาน นี่ล่ะจ้ะสังคมในกรุงเทพ มันบ่คือบ้านเฮาเนาะ คันบ้านเฮาก็สิพอได้กินอยู่จ้ะ แซ่บจ้ะ ผัดกะเพราเนื้อ แต่ว่าผัดกะเพราเจ๊ต้อยเนี่ยต้องเผ็ดคือกันจ้ะ เบิ่งเหงื่อจ้ะ เป็นคนมักกินเผ็ดหลาย เหงื่อ มักกินเผ็ดแล้วก็บวกกับอากาศตอนนี้ ลงแต่ส้มตำหลายก็ย้านพี่ๆน้องๆเบื่อนะจ๊ะเนาะ ก็เลยลองมากินผัดกะเพราเบิ่งมื้อนี้ อยากด้วย อิ่มคักจ้ะ สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะเจ๊ต้อยก็ขอฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ขอเจ๊ต้อยขอลาไปก่อนจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ